ไปต่อในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ที่วัดทุ่งคา ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนจังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมกับพบปะพูดคุยกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อำเภอยี่งอ และใกล้เคียงที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะจังหวัดนราธิวาสจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้เข้าวัดทำบุญน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและฟื้นฟูประเพณีเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวนะให้กลับมาคืนสู่สังคมไทยนำพาไปสู่ความสงบสุขแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ